สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาวันนี้เราอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยว ผมจะเอา หน่อไผ่บงหวานเนี่ยนะครับ เอาไปทอด ทำทอดมันนะครับ รวม3อย่างก็คือหน่อไผ่บงหวาน และก็ เปราะหอมเปราะหอมนี่อยู่ในนี่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ไอ้ ผักชายาผักชายาคือผักผงชูรสนะครับ คะน้าเม็กซิโกนะครับ แต่ที่จุดเด่นนะครับคือคนเรา นะเคยกินง่ายก็ เคยกินยังไงนะครับ เคยกินทอดมันใส่ถั่ว <laughs> ผมกินทอดมันใส่ถั่วเมื่อปีเมื่อชาติแต่ผมทำผมก็ใส่ขิงบางทีก็ใส่ข่าอ่อนข่าแดงนะครับ ที่นี่เรามาดูกันนี่ มันมีหลายหน่อครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเนี่ย หน่ออันนี้ยาวแล้วไม่เอาเอาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราซับ เราซับแล้วเราก็ จะไปทำกับข้าวนะครับ ถ่ายเองทำเองครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละอ่ะ นี่ครับ หน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมหลายๆอย่างนะครับ เอาผสมเปาะหอม เอาไปผสมกับ ไอ้ ผักชายาผักคงที่รสนะครับขนาดเม็กซิโกนะอันเดียวกันชื่อเดียวกัน แต่เนี่ยกินดิบได้นะครับไม่ขมนะครับ พอผมซื้อมาต้นละ200นะครับ มาทำเดี๋ยวผมจะแยกหน่อ ถ้าแยกหน่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ แยกหน่อแล้วเขามีกฎของเขานะครับ คนที่ปลูกไผ่บงหวานต้องขายต้นละ200แต่ว่าถ้าผมคิดว่าผมปลูกมากๆผมก็จะแจกนะ <laughs> แจกฟรีดีไหมเนาะเนาะแต่เอาค่าขุดนะแต่ว่า อันนี้มัน ดิบได้ครับเดี๋ยวผมชิม หวาน เหมือนจากมะพร้าว จริงผมความไม่ชอบกินดิบเขาทำส้มตำขายครับ สำหรับผมผมว่า รอสักปีสองปีผมก็จะขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์เดี๋ยวเราก็เอา ขายหน่อเราไม่ขายพันธุ์ครับ คนไหนขายพันธุ์ก็ทั้งเพื่อนๆทั้งเฟซก็ขายพันธุ์แต่ผมว่า ขายหน่อดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ พอแล้วเนี่ย สามหน่อพอแล้วครับสามหน่อนี่ เดี๋ยวเราไปทำทอดมันกัน ทอดมันปลานวลจันทร์เหมือนเดิมครับแต่นี่ นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตก ไปปล่อยเมื่อคืน เนี่ยต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม มีที่น้อยๆแต่ว่าเราก็ ปลูกไปครับนะฮะ ที่สองงาน <laughs> ไม่ได้เยอะแยะนะครับ ต้องมีพันไร่สองไร่ไร่แล้วครับ อย่าไปเอาอย่างพวกสสทั้งหลายที่เขา มีที่มากเรามีนิดนิดหน่อยเราก็ปลูก ไว้กิน อย่าปลูกแต่ต้นไม้อะปลูกของกินด้วยนะครับ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้แย่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวเราแป๊บนึง นี่ก็ต้นนึงครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นนี้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพื่อนให้มานะครับจาก จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ให้มาสองต้นแต่ผมทำติดไปต้นเดียวอันนี้ก็ต้นแม่นะครับ ปลูกได้ปีเดียวนะครับอันนี้ไผ่บงหวานเหมือนกัน กำลังออกหน่อเต็มเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยมันเป็นหน่องั้นเลยนะ อันนี้ก็จืดนะครับเราไม่ต้องต้มมาก ไม่ต้มเลยก็ได้ แกงได้เลยนะครับออกหน่อเต็มเลยนะครับ นี่คืออาหาร นะครับอาหาร ง่ายๆ เราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมันมากนะครับอยู่แบบพอเพียงเหมือนพ่อหลวงเราสอนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บ ผัก ปอหอมเก็บไปแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายนะครับผมลืมไป เดี๋ยว ไปเก็บ ผักชะยาครับผมนี่คือ ต้นเอี้ยงนะครับ ต้นเอี้ยง เอี้ยงนี่ก็สามารถเอามาทำทอดมันได้นะครับ <laughs> ผมลองมาหมดแล้วครับก็ผมปลูกไว้ 2-3 ต้น ปีที่แล้วผมก็เอามาทำทอดมัน เลยงอกไม่ทันต่ำตอนที่มันเป็นหน่อนะครับมันเป็นหน่อขึ้นมาเนี่ยเหมือนหน่อไม้เลย แต่มันจะมีรสชาติหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ว่าอันนี้มันงอกไม่ทันนะครับปล่อยมันทำเนียวทำพันธุ์นะ ท่านผู้ชมนะครับ นี่คือผักชะยานะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปทำทอดมันกัน อร่อยก็ถั่วอีกนะครับเอา นะครับ ครับ เอาไม้นะครับ ไผ่บงหวาน เรามา ทำทอดมันนะครับเดี๋ยว ออกนี่นะ บ่อหอมเลยครับนี่ อยู่ในป่า เดี๋ยวผมจะเอาทำทอดมันให้ดูว่ากินได้ไหมอ่ะ โอเคครับขอเวลาแป๊บนึง ล้างก่อน หอม มาครับได้แล้วที่นี่ อันนี้เนื้อปลาอันนี้เดียวพอครับ เอาแค่กำเดียวพอ ส่วนผสมมี อันนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ ต้นผงชูรสผักชายา ไผ่บงหวาน เปาะ นะครับต้นเปาะกับพริกแกง แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีเกลือเครื่องปรุงเกลือผงชูรสน้ำตาลแล้วก็ อร่อยชัวร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวอย่างนี้ยังไง เรามาเริ่มทำกันเลยแล้วก็มีแป้งนะครับเดี๋ยวแป้งไปแหละทีนี้เรามีแป้งนะครับ น้ำแข็ง นะครับ ไข่3ลูกนะครับนี่ ส่วนเนื้อปลาเราใส่นิดเดียวปลาก็คือปลานวลจันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ขั้นแรกก็ต้อง เมื่อใส่ปลาไปแล้วก็ไผ่บงหวานเป็นน้ำผึ้ง แล้วก็ ผักชายา เปาะหอม นะครับ ก็ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ไข่ ใส่3ลูกพอนะครับพอผมหน่อย เราจะทำให้เนื้อมัน นิ่มเพราะว่า เราก็ต้องใส่แป้งนะครับแป้งหยอดลงไป เราจะตี เรื่องนวดขออนุญาตใช้มือเลยครับเด้อ พริกแกงเราจะใส่ครั้งสุดท้ายนะครับเพราะพริกแกงมันจะแสบมือมันไม่สามารถ ใส่รอยช่วยนิดนึงนะครับ ผงชูรสนิดนึง พอ เกลือ สัก2ยุบนี้พอมันต้องเค็มมากครับ จริงๆมันต้องใส่เนื้อปลามากกว่านี้ครับแต่ว่าปลามีนิดเดียวผมก็เลยทำนิดเดียว เดี๋ยวแป้งไป ดูที่กินได้ไหม อันนี้เป็นทอดมันพักนะครับมันไม่ใช่ทอดมันปลาแล้วแต่ว่าเราใส่ปลานิดเดียว ใส่ในปลานิดเดียวพอ เราก็ใส่แป้งลงไป ย้อนแข็งนิดนึงนะให้มันฟู จริงๆถ้าเราใส่ปลาเยอะแล้วก็ มันจะนุ่มนะครับเด้อ ได้แล้วครับเดี๋ยวปั้นให้เหนียวหน่อย ย้อนปั้นหน่อย เยอะนิดนึง มันจะเหนียวไงใส่แป้งนะฮะ สีไปเรื่อยๆมันก็จะเหนียว ถ้าเอาแช่ไว้คืนนึงอ่ะมันจะฟู
ไหนเขาใส่อายได้หลายอย่างดิ นั่นนี่พริกใส่ยัง
ยังต้องใส่ทีหลัง
ใส่ไอ้ถั่วนี่นะ
ถั่วไม่ใส่ใส่แต่หน่อไม้
โอ้
ใส่เปาะใส่หน่อไม้ใส่ ผักแคยา
นี่เครื่องมัน
จ้ะ
นี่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 
จ้ะ
อ่ะเขาก็ทำได้นี่
ได้
<coughs>
ทำในหมดอันแท้เลย ท่านผู้ชม เมื่อกี้ไม่เท่านะครับไม่ใหญ่ แกอยากดูเนาะ จัดไป ไม่เคยเห็นส่วนมากก็จะเห็นว่าไถ่ถั่วนะครับแต่เราไม่ใส่ถั่ว นะครับเราจะไม่ใส่ถั่ว เราจะใส่ผักอย่างอื่นมั่งนะครับ เพื่อ อะไรเพื่อความแตกต่าง ใครมีผักอะไรก็ลองทำไม่ใช่ว่าอู้ ทอดมันอะไรก็มีแต่ถั่วแต่ถั่ว อ่ะทีนี้ได้แล้ว พริกแกงขั้นสุดท้ายนะครับ นี่มือเปล่าๆต้องขอโทษได้แต่คน ไม่ชอบใส่ถุงมือนะครับเพราะมัน ผมทำปลาผมก็ไม่ใส่ถุงมือ นะครับเพราะว่า มันไม่ถนัดนะครับเพราะผมต้องทำผมต้องสัมผัสกับปลาที่ผมทำ ใครจะรังเกียจไงผมก็ไม่ว่าแต่ว่ามันทำไงผมมันไม่ถนัด พอข้างทีหลังเนี่ยเราใส่พริกแกงเราเอามือทำเนี่ยมันจะออกร้อนมือนิดๆนะครับแต่ว่าคนโบราณเขาทำมาแบบนี้เราก็จัดไป อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ได้แล้วครับ ถ้าคนถนัดทำหมูกินหมูก็ใส่หมูนะครับแต่คนเป็นอิสลามก็ กินปลาก็เอาปลาไปนะครับทำเนี่ยพริกแกงก็ถ้าอยากมันเหลืองๆก็ตำใส่ขมิ้นนะครับเด้อ อ่ะ โอเค อ่ะได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะทอดนะครับ มืดนิดนึงครับฝนมันกำลังจะตก เดี๋ยวเปิดไปนนก็ มีทอดมันหน่อกระดานผมลองเอาหน่อกระดานปลูกตายเรียบเลย <laughs> มันร้อนนะครับอ่ะลองมาดูกัน กินได้ไหมเนี่ย ของมันหนอกกินได้ทั้งนั้นครับ ใส่มือนี่แหละครับโบราณดี มันค่อนข้างจะ นี่มันไม่ได้ก็ ใส่ถุงมือมันไม่ถนัด เนี่ย จริงมันอะไรมันก็ขายได้นะแต่เป็นของ ขายเองทำเอง เงยหมด นี่ก็พัก ละ ผักทุกอย่างกินดิบได้นะครับเด้อแต่ว่ายกเว้น ไอ้ ผักชายานะครับต้องกินสุกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราปอกเปลือกออกมาแล้วให้มันยางมันออกมามันก็ไม่มีปัญหา กินได้เขา รอแป๊บนึงนะครับเด้อ ใส่นิดนึง แล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทอดใหม่อีก เนี่ย ครับ เดี๋ยว
เขาเรียกมาชิม
ลองชิมดู รสชาติเป็นยังไง อันนี้พรีเซนเตอร์นะครับ
อันนี้คือพรีเซนเตอร์
น้ำปลา
โอ้ยฮอต
ก่อน
เห็นไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไง มันมีอะไรมั่ง
กลมกล่อม
มันมีอะไรนี่มั่ง
มี ถั่ว
มันมีถั่ว
คืออะไรอ๋อผักชายา
มีหนึ่งชายา
มีผักชายา อร่อยอร่อยมาก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีไอดา
แกใส่อาดา
มีเปาะหอม
มีหอม
เปาะหอมมี
มีเปาะหอม
หน่อไม้หวานไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
สุดยอด
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยจริงอ่ะ
ของหมัก
เราใส่ในป่านิดเดียวครับพอนะ